สวัสดีครับ FC สูตรหวยปลาทองท่านครับ กลับมาพบแนวทางนะครับ ฮานอยรอบค่ำกันนะครับ ก็ ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนะครับ กาชาด พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ ก็ มาดูแนวทางกันครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางที่เจาะตามรอบฮานอยนะครับ ก็ มาดูแนวทางที่เด็ดฮานอยที่เป็นฮานอยรวมก่อนนะครับผม ซึ่งเป็นแนวทางที่ ใช้มานานแล้วนะครับสูตรนี้ 2 สูตรนี้นะครับ ก็ น่าจะเข้าปีที่ 5 ได้แล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ถ้าเป็นสูตรที่เด็ดฮานอยนะครับ ชุดงบน้อยนะครับ 6 หาง6 หาง ก็จะมีชุดวินอยู่แค่ 6 หางนะครับ1794 ก็จับชุดออกมาได้ 6 หางดังนี้นะครับ 17 19 14 79 74 94 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวก็จะมี 179 174 194 794 นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายนี้เข้า 3 ตัวบ่อยนะครับ 794 นะครับ แล้วก็ สูตรนี้นะครับ จุด 2 ตัวสุดท้ายนะครับ เข้าฮานอย VIP ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือตำแหน่งของ 79 แล้วก็ 94 นะครับ เข้านอย VIP บ่อยมากนะครับอย่างเช่นวันก่อนก็เข้าที่ 95 ตรงๆเลยนะครับ โอเค ก็วิธีการตามสูตรนี้ก็คือมันเป็นฮานอยรายวันนะครับ ก็ตามตั้งแต่นอยพิเศษนอยเฉพาะกิจกาชาดนะครับ ถ้าบวกก็ให้หยุดตามไปเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ บวกรอบไหนหยุดรอบนั้นนะครับ โอเค ไปดูชุดลุ้น3นอยนะครับ ชุดลุ้น3นอยวันนี้นะครับ ถ้าเป็นสูตรนี้ นะครับ ชุดลุ้น3นอยบอกว่าให้ ซื้ออะไรก็ได้ครับ ขอให้มี9นะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับฮานอยประจำวันวันนี้นะครับ ขอให้มี9นะครับ ตัววิ่งรูดก็ เด่นไปที่9กับ4นะครับ เด่นไปที่9กับ4นะครับ ตัวชุดวินวันนี้ไม่ตรงกับตัวเด่นนะครับ ชุดวินวันนี้ไม่ตรงกับตัวเด่น มีอยู่10หางนะครับ แล้วก็รอบนอยเฉพาะกิจกับกาชาด แล้วก็พิเศษเนี่ยถ้าเอาชุดวินมาจับ3ตัวก็แตกค่อนข้างบ่อยนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้นอยเฉพาะกิจ แตก043นะครับ แตก043นะครับ เอาเลข5ตัวนี้มาจับวินนะครับ ในตัวชุดวินก็จะมี2มี1มี8มี0มี3นะครับ แค่5หาง5ตัวนะครับ มาวินกันก็จะได้เลขชุด3ตัว10หางนะครับเอาไปลุ้นที่รอบนอยเฉพาะกิจกาชาดแล้วก็นอยพิเศษนะครับ ซึ่งเมื่อวานแตก3ตัวนะครับ รอบนอยเฉพาะกิจนะครับ โอเค แล้วก็ชุด2ตัวนะครับ ชุดลุ้น3นอยจับออกมาได้ทั้งหมด10หาง ก็ตามที่เขียนให้เลยนะ ก็จะมี 2 1 2 0 28 23 18 10 13 80 83 03 นะครับ 10 หางครบนะครับ เด่นกำลังวันวันนี้บอกว่าเป็น 937 นะครับเลข 3 เราชนในวินนะครับ เลข 3 เราชนในวิน แล้วก็ 9 ชนกับตัวฟันตัวเดียวด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสปังนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ถ้าเบิ้ลก็ให้เบิ้ลไปที่ 99 กับ 44 นะครับ จุดเน้นจุดเคยมาที่มาบ่อยนะครับถ้าเป็นสูตรนี้ก็คือ 28 นะครับ เน้นๆ 28 นะครับ โอเค ครบนะครับ แนวทางลุ้น3นอยแล้วก็ที่เด็ดฮานอยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเจาะตามรอบ นะครับ แต่ละนอยนะครับเริ่มกันที่นอยกาชาดก่อนเลยรอบ 16:30 น.นะครับ รอบ 16:30 น.เป็นสูตรที่ใบแดงนี้แม่นนะครับ ก็คือมาตัวล้านเปอร์นี้ไม่ค่อยพลาดนะครับ ไม่ค่อยพลาดเลยนะครับ ก็ 8 กับ 4 มาอย่างน้อย 1 ตัวนะสำหรับนอยกาชาดนะครับ ก็ผมฟันเน้นไปที่วิ่งรูด4นะครับ วิ่งรูด4นะครับ เพราะว่ามันชนกับชุดลุ้น3นอยเรานะครับ ชุดลุ้น3นอยเราให้ 9 กับ 4 ก็เราก็ต้องยึดใบนั้นไว้เป็นตัวหลักนะครับ ถ้ามันชนก็ จัดไปที่ตัวมันชนนะครับ มาตัวล้านเปอร์บอกว่าเป็น 8 กับ 4 ก็เน้นไปที่ 4 นะครับสำหรับนอยกาชาดตัวเจาะก็ตามที่เขียนให้นะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านนะครับ ก็ FC ก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปเขียนเอานะครับ แล้วก็ลองไปลุ้นดูนะครับตำแหน่งที่มาบ่อยก็คือตำแหน่งตัวแรกนะครับที่ 41 นะครับสำหรับนอยกาชาดนะครับผม โอเค ไปดูกันต่อสำหรับนอยเฉพาะกิจนะครับนอยเฉพาะกิจนี่ไม่ชนนะครับไม่ชน ไม่ชนเลย ก็มาตัวบอกว่าเป็น 5 กับ 0 มีแค่ 0 ที่ชนในวิน วินเป็น 21803 นะครับ ก็ ต้องวิ่งรูดไปที่ 0 แล้วกันนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับ ก็ต้องติด 0 ไว้นะครับ เพราะว่า 5 นี้ไม่ชนทั้ง 2 สูตรเลยก็น่าจะไม่มานะครับ ก็ถ้ามาได้ก็คงมาที่ 0 นะครับ ก็วิ่งรูด 0 ไปนะครับ ตัวเจาะก็ตามที่เขียนให้นะครับ จุดเน้นจุดเคยมาก็คือตัวแรกคือ 06 นะครับ โอเค ไปต่อนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษ มาตัวล้านเปอร์นี้บอกว่าเป็น 1 กับ 7 1 กับ 7 1 กับ 7 นี้ชนทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ ชน ชุดที่เด็ดฮานอยก็คือ 7 กับ 1 มีนะครับ มีทั้ง 2 ตัวเลย แล้วก็ ชนในสูตรลุ้น3นอยนี้ 1 ชนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เน้นนอยพิเศษไปที่ 1 นะครับเน้นนอยพิเศษไปที่ 1 ก็ตัวเจาะ นะครับ ก็ตามที่เขียนให้ก็เน้นตัวที่ติด 1 นะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับผม โอเค ไปรอบนอยปกตินะครับ วันนี้เน้นๆ นะครับ ถ้าให้เลือกลงทุนนะครับ ฮานอยวันนี้ครับ นอยที่น่าลงทุนมากที่สุดก็คือนอยปกตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่ง ตัววิ่งรูดเรานะครับชนฟันเม็ดเดียวชุดลุ้น3นอยก็คือ9นะครับ ชนรุดชุดเน้นนะครับลุ้น3นอยก็คือ9นะครับก็วิ่งรูดไปที่9ในรอบนอยปกตินะครับวันนี้น่าจะมี9โผล่มาให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับรอบนอยปกตินะครับผม ตัวเจาะก็มี 95 96 97 98 นะครับ35 36 37 38 อันนี้เป็นตัวรองแล้วกันนะครับก็เน้นๆที่ 95 นะครับ 95 นะครับผม โอเคสุดท้ายนอย VIP นะครับนอย VIP นี้ มาตัวล้านเปอร์บอกว่าเป็น5กับ8 5กับ8 8ชนในวินนะครับชนในวินก็เราก็เลยเน้นไปที่ วิ่งรูด8สำหรับนอย VIP นะครับผม ก็ตัวเจาะก็ตามที่เขียนให้เนาะก็เน้นจุดเคยมาคือตัวแรกก็คือ85นะครับผม โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับ แนวทางฮานอยประจำวันที่ 23 นะครับลาวพัฒนาผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ FC วันนี้ไปลุ้นกันนะครับก็ผมเน้นเพิ่มให้ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็ วิ่งรูดตัวเดียวนะครับฟันไปที่6นะครับ มาตัวล้านเปอร์บอกว่าเป็น9กับ1นะครับ9กับ1ก็ฟันไปที่9นะครับ หางเดียวนะครับวันนี้ สำหรับลาวพัฒนาก็69นะครับ69หางเดียวเลยนะครับแล้วก็ชุดลุ้น3ตัวลุ้นไปที่369 269 569นะครับผมก็ขอให้ FC ปังๆรวยๆนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเอาไว้นะครับแล้วเวลาที่ ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับหรือถ้านั่นก็สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับก็ตรงนี้นะครับ FC จะได้ไม่พลาดแนวทางนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ